คุณอาร์ตสายหนึ่ง
คุณอาร์ตครับ
สวัสดีครับอาจารย์วีระครับสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับ
เชิญครับ
เมื่อสักครู่เห็นอาจารย์พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวเลยโทรมาขออนุญาตแนะนำครับ
ได้ครับ
ครับผมอยู่บางกระเจ้าครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเดินทางไกลแล้วก็ชอบธรรมชาติก็เชิญมาเที่ยวบางกระเจ้านะครับ
ไปยังไงครับ
ถ้ามาทางรถก็คือได้ทางพระประแดงทางเดียวเลยครับแต่ว่าถ้าจะข้ามเรือมานี่ได้รอบกรุงเทพเลยครับ
พระ ไม่เดี๋ยวพระประแดงเนี่ยไปยังไงครับ
พระประแดงก็คือมาทางสุขสวัสดิ์ก็ได้หรือว่าลงทางด่วน
ไปทางสุขสวัสดิ์แล้วบางกระเจ้ามันอยู่ตรงไหนครับ
บางกระเจ้าก็คือจากตลาดพระประแดงมันจะมีสะพานเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งครับชื่อว่าสะพานข้ามคลองลัดโพ
สะพานข้ามแล้วไงต่อครับ
ครับ พอข้ามมาปุ๊บก็คือถึงเกาะบางกระเจ้าแล้วครับ12,000กว่าไร่ครับ
หมายความว่า มันประมาณสุขสวัสดิ์เท่าไหร่ล่ะครับที่จะเข้าไป
เออผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นทางสี่แยกพระประแดงสามแยกพระประแดงครับขอโทษแล้วก็จะวิ่ง
เลย สามแยกพระประแดงหรือเข้าไปในพระประแดง
เข้าไปในพระประแดงครับ
เข้าไปในพระประแดงแล้วหาอะไรครับถึงจะข้ามไปบางกระเจ้า
ก็มันจะเป็นทางบังคับนะครับคือจะมีศาลเจ้าในตลาดพระประแดงครับแล้วก็จะบังคับให้ขับมาตามทางลอดใต้สะพานภูมิพลข้ามมาคลองลัดโพเนี่ยก็คือบางกระเจ้าแล้วครับ
ต้องข้ามสะพานคลองลัดโพ
ใช่ครับเท่านั้นเลยครับ
แล้วในบางกระเจ้ามีอะไรครับ
บางกระเจ้าก็จะเป็นปอดของกรุงเทพมีสวนสาธารณะมีตลาดน้ำมีวัดที่น่าไป
เอารถไปได้ไหมครับ
เที่ยวครับ อะไรนะครับ
เอารถไปได้ไหมรถยนต์
เอารถข้ามมาได้เลยครับวิ่งในเกาะได้ครับ
วิ่งในเกาะได้คราวนี้ที่ว่าบางกระเจ้าเนี่ยเราจะไปไหนครับ
ก็คือคนมาเที่ยวบางกระเจ้าก็จะส่วนมากไปตลาดน้ำก่อน
ตลาดน้ำ
เสร็จแล้วเขาก็จะ
แล้วไงต่อครับ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็อาจจะไปไหว้เทวสถานพระพิฆเนศครับที่
อันนี้ผมไม่เอาเลยทั้งสู้แล้วมีอะไรอีกครับ
เป็นปางมา อ๋อโอเคแล้วก็จะมีฟาร์มเกษตรเพื่อการเรียนรู้ครับ
ผมไม่เรียนแล้วครับรู้เลยอะไรไม่เอาแล้วฮะไม่เอาครับมีอะไรอีกไหมครับ
อ๋อไม่เรียน ก็จะมีล่องเรือ เที่ยวชุมชน
ล่องเรือเที่ยวชุมชน
ครับ ตามคลองก็ได้
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีล่องแม่น้ำเจ้าพระยาครับออกไปทางปากอ่าวก็ได้หรือว่าจะวิ่งเข้ามาในเมืองก็ได้ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
อืมดึกๆก็จะมีหิ่งห้อยให้ชมนะครับช่วงนี้ประมาณปลายฝนต้นหนาว
แล้วมีอะไรอีกครับ
อ๋อก็ มีบ้านธูปบ้านเทียน
บ้านทูบคือ
บ้าน EM
บ้านทูบคือบ้านทูบคืออะไรครับ
บอย คือเป็นบ้านที่สอนคนทำธูปไล่ยุงครับ
โอ้ ไม่เอาเลยครับมี
<laughs> แล้วก็เทียนหอม
โอ้ยิ่งไม่เอาใหญ่เลยครับแล้วมีอะไรครับ
ครับแล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าว
ที่เขายังทำแบบวิถีชาวบ้านเดิมๆอยู่ครับ
ไปนอนที่ไหนครับ
นอนที่บ้านผมได้เลยครับมีห้องพักให้นอนครับ ชื่อว่า
หมายความ
Arttra Villa ครับ
อันนี้คือหมายความว่าทำโฮมสเตย์
เป็น คือเป็นบ้านตัวเองด้วยแล้วก็เปิดห้องพักให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่มาเที่ยวได้นอนด้วยครับ
คราวนี้ไอ้ที่ว่าเนี่ยมันนอนสะดวกขนาดไหนห้องพักของคุณเนี่ย
อืมก็สะดวกนะครับคือมีที่จอดรถปุ๊บแล้วก็เดินสามก้าวก็เข้าห้องพักได้เลย
เข้าห้องพักเลยห้องพักไซส์ขนาดไหนครับ
เรามีนอนสองท่านสี่ท่านหกท่านแปดท่านครับ
โอ้แพงไหมครับ
โอ้ เริ่มต้นท่านละประมาณ800 บาทครับ
800 บาทมีอะไรให้บ้างครับบริการ
ก็มีอาหารเช้ามีสระว่ายน้ำมีท่าเรือส่วนตัวมี rooftop bar มีดนตรีสดมีคาราโอเกะ
โอ้
ครับประมาณเนี้ยฮะ
อืม
อืม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ Art ART แล้วก็ย้อนกลับ TRA ทราที่แปลว่าแม่น้ำฮะ Art Tra แล้วก็วิลล่า
อาธาราอาธาราหรืออาทรา
ผมออกเสียง Art Tra
อาทราแต่ว่า TARA หรือ TRA
ART แล้วก็ TRA
โอเคอาทราโอเคมีเบอร์
อืม เอ๊ะ เอ๊ะโทษทีเอ๊ะปกติ มันต้องจอดรถแล้วมันต้องเดินเข้าไปตรงสะพานเล็กๆอะไรที่มันเป็นในชุมชนไหมอันนี้ของเราเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้เขาก็พยายามพัฒนาให้มันมีที่จอดรถใกล้ ที่โฮมสเตย์มากขึ้นหรือว่าใกล้ตลาดน้ำมากขึ้นใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อคือไม่ต้องเหมือนเมื่อก่อนที่ต้องเดินสะพานเล็กๆเข้าไปข้างใน
อืม
ไอ้ทุ้งของกระเจ้าอะไรเนี่ยนะของบางกระเจ้าเนี่ยนะไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ใช่ คือ บางที่ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ครับมันก็จะเป็นเส้นทางขี่จักรยานไปใน
เออ
บ้านของชุมชนที่เขายังไม่มีถนนเข้าถึง
อ๋อ
ห้องไอห้องพักที่ว่าเนี่ยติดแอร์ไหมครับ
แอร์ทุกห้องครับมีห้องน้ำส่วนตัวทีวีตู้เย็นครับ
แอร์ เออเว้ย ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
ขอบพระคุณครับ093
ช่วยจดด้วยคุณแจ็คช่วยจดด้วยศูนย์
ครับ 093
อืม
564
อืม
2915
093
564
เออ
2915
โอเคอ่ะคุณอะไรนะโทษ
ผมชื่ออาร์ตครับ
คนชื่ออาร์ตนะเดี๋ยวถ้าหากว่า มีเวลาเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปนะ
ครับผมขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับคุณ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ